สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 3006 Channel วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft กับ Map Diversity ต่อเลยนะครับ เน่อผมถ้าจำไม่ผิดผมไม่แน่ใจนะจำไม่ได้แล้วว่ารู้สึกคลิปนี้ที่ผมอัดอยู่ปัจจุบันเนี่ย คลิปเนี่ยตอนเนี้ย ผมน่าจะอัดห่างจาก part แรกประมาณ 3 อาทิตย์แล้ว ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมไอ้บ้านหลังนี้มันเหลือแค่นี้ผมไปนั่งเลาะออกหมดเลย เผื่อเจอของไงก็เลยหาของ <laughs> หาของเล่นไปเรื่อยก็เลยไปทุบบ้านมันทิ้งไปหมดเลย แล้วก็ผมได้ทำการไปฟาร์มของมาแล้ว ฟาร์มมาสักพักหนึ่งละ จำไอตัวที่เราไปทำ black sand ที่มันเป็นอะไรนะ เป็น plank อะไอที่มันเป็นกระจกบางอะลืมไปว่าเรา craft มา 8 อัน แต่เราใช้ไปแค่ 6 แล้วก็เราก็ยังเหลือแค่ 2 อัน ก็เราก็น่าจะทำได้ประมาณหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้เราขาดแค่ตัวของ blaze rod อะแล้วก็ควอตที่เราต้องไปนรกครับ แล้วผมไปเจอประตูนรกมาด้วย เดี๋ยวพาไปดู ทางนี้ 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 สวัสดีซอมบี้ ทางนี้ครับ ทางนี้ครับ ผมไปนั่งฟาร์มเล่นๆมาหลังไมค์แต่ไม่ค่อยมีเวลาอัดหรอก เข้าเกมมาไม่ถึง10 นาทีก็ออกละ นี่ทางนี้ครับผมไปเจอห้องลับมา ลงทางนี้ ไปเจอห้องลับมาโดยบังเอิญ ทางนี้ครับทางนี้ โอ้ยทำไมเสียงแหบจังวะ ไม่รู้ช่วงนี้เป็นอะไรผมเสียงแหบมากเลย โอเคครับทางนี้ครับ ทางนี้ทางนี้ นี่ไง ขออภัยนะครับ เนื่องจากเสียงผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงนี้ น่าจะแหกปากเยอะแหละ นี่ครับคุณผู้ชม ผมมาเจอห้องนี้ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ปกติมันเป็นลาวา เดี๋ยวหาภาพเก่ามาให้ดู ผมไปเทน้ำมันหมดเลย กลัวว่าผมจะเดินตกเอง ก็เลยทำให้มันเป็นน้ำให้หมด เนี่ยครับประตูนรก โอ้ย แรดเกิด แน่ แล้วก็เป็นฟาร์มแป๊ดได้ด้วย ไอ้นี่อะไร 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 โอ้ได้ blaze rod แบบฟรีๆ ได้หรือเปล่า เหมือนจะไม่ได้ ไม่ไรหรอก เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่เรื่อยๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปเอา obsidian มีหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ผมเจอเพชรแล้ว เจอเพชร เจอทอง เจออะไรหมดทุกอย่างละ ทางนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ไปเอาที่ขุดเพชรลงมา ที่ขุดเพชร ที่ขุดเพชรนี่ไง แล้วก็เราก็ทำ stick เราก็ทำ flint and steel รู้สึกเหมือนจะไม่มี gravel นี่ไง gravel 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 ทางนี้ โอเคได้แล้วได้ flint แล้ว เสร็จปุ๊บเราก็เอาไปทำไฟแช็ก แล้วเราก็จะได้ลงนรกสักทีนึง ทำไฟแช็กทำอย่างนี้ แล้วก็ทำที่ขุดเพชร อย่างนี้ ฮึบ เรียบร้อย ฮึบ โอเค โอเค โอเคโอเค โอเคทางนี้ โอเค โอเคลงมาถึงข้างล่างนี่ตรงนี้ผมสำรวจหมดแล้วมันไม่มีอะไรเลยมีแค่แร่แต่มีน้อยมาก นั่งขุด obsidian ไปก่อนเอ้ยทอง มีตรงนี้ด้วยเหรอ แบบนี้หาเพชรเจอแค่3 เม็ดเอง ที่เหลือก็ไม่เจออีกเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปวางเตรียม flint and steel ไว้ด้วยโอเค เดี๋ยวเราต้องไปหาควอตซ์ เพื่อมาทำ comparator ปักท็อตด้วยเมื่อกี้เห็น skeleton เกิด มีลูกดอก7ลูก ติด ยิงไม่เคยจะโดนสักทีไอ map เนี่ย แบสเกิด ไม่รู้เอ้ย อย่ายิง ร้อยมันลงน้ำ เฮ้ยซอมบี้เกิดเหรอ หลบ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  ดีนะเอาบล็อกมา นี่บังบังบังไว้บังไว้ บัง นี่บังปิดเลย ไม่ต้องโอ๊ย อาหารอาหารอาหาร เฮ้ย ไปวางทำไม โอ้มันเห็นว่ะ นี่ฮึบ ก็มาจังเลย เกิดไม่พักเลย เดี๋ยวไปขุดเอ้ยถ้าขุด spawn ไม่ได้ถ้าจะไม่ผิดมันเป็น bedrock โอ้ยขุดยากจัง เฮ้ย โอเคครับเก็บของก่อน โอ้ของหายหมดเลย โอ้ย นี่ไง โอ้ยนี่ก็ยิงจังเลย ของฉัน โอ้โห obsidian ล่ะ ยิงจังเลยยิงจังเลย Obsidian อยู่ไหน ฮัลโหล obsidian นี่ก็มาฮือฮือฮืออาวุธก็ไปหมดละ blaze เกิดเรื่อยๆเลยอ่ะ ฝั่งนี้ก่อน ลงอีกละ เฮ้ย obsidian หาย ได้ยัง obsidian มีแต่ขวานเดี๋ยวไปขุดเอาก็ได้วะ ขออาหารหน่อยละกัน กินเนื้อซอมบี้ประทังชีวิต โอเคโอเค ไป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 กลับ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 ไปขุด obsid โอ้ creeper อะไรอะไร อะไร อะไรอะไรโอเค obsidian obsidian นี่นะตรงนี้มันมี obsidian ให้เรา น่าจะ โอเคได้แล้ว obsidian แล้วก็ flint and steel ไปลุย ต้องรีบครับก่อนที่ blaze มันจะเกิด แท่งไฟไอตัวแท่งไฟอย่ามาเกิดนะอย่าเกิดนะ เดี๋ยวเราค่อยมาฟาร์มเองทีหลังตอนนี้เองยังไม่มีประโยชน์โอ้โหเต็มเลย มาแล้วมันเกิดแล้ว โอ้ยตายแน่ นั่นไง โอเคเมื่อกี้ผม ตายหลายรอบแล้วแล้วก็เอาทอดมาปักเรียบร้อย ทีนี้แกก็น่าจะเกิดน้อยลงแหละมั้ง โอเคเดี๋ยวเราไปนั่นกันดีกว่า มาอีกแล้วมันเตรียมมันตัวยิงแล้ว อะไรอะไรอะไร ฮึบ หลบหลบ จุด เข้านรกไปเลยเดี๋ยวฮะเข้าหลบไปเลย เราต้องการแค่ควอต เฮ้ยอะไรอะ นั่นไงควอต อันนี้มีไหม เราต้องการแค่ควอตกลับบ้านครับเราจะไปทำ comparator น่าจะใช่นะน่าจะชื่อนี้แหละ comparator ที่มันเป็นวงจร redstone อ่ะ เมื่อกี้ตรงนี้เป็นไง โอเคโอเค เรียบร้อย เฮึบ เฮึบ ได้เยอะเฮ้ยเสียงอะไรอ๋อเสียงไฟนึกว่าเสียงนั่นตัวแดงไฟ โอเคได้มา10พอไหมวะ พี่เกียร์กลับมาแล้วอ่ะ นี่ไงตรงนี้ ทั้งในโอเคได้อยู่ ได้เยอะอยู่ ใช้เป็นที่ขุดเพชรดีกว่า น่าจะเร็วกว่าที่ขุดเหล็กเยอะเลย เฮ้ย โอ้เยอะจัง น่าจะได้เฉียบชุดแล้วมั้ง ได้32ครึ่งหนึ่ง ครึ่งชุด โอเคครับเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่ไหนดีที่บ้านแล้วกันหรือที่ไหนดี เฮ้ย กรงแท่งไฟ นั้นก็ไม่จำเป็นหรอก เขาเหมือนว่าเหมือนห้องนี้มันเป็นห้องลับอะห้องที่ผมมามันเป็นห้องลับเพื่อไม่ให้ใครรู้เขาก็เลยติดแท่งไฟไว้นั่นแหละ ผมเป็นคนซนอยู่แล้วชอบเจาะอะไรนู่นนี่ไปเรื่อย หมันไส้หมันไส้ หมันไส้หมันไส้ ได้ไหมไม่ drop ด้วย อย่ายิงเรา เดี๋ยวต้องมาฟาร์มแท่งไฟเพิ่มครับผมว่ายังไงวันนี้ก็จบ เราฟาร์มของได้เยอะแล้วขนาดนี้ แต่ที่แน่ๆคือจะตีแท่งไฟยังไง ไป craft ชุดลงมาดีกว่า ลบ ขึ้นไปข้างบน ทำรู้แล้วทำไงดีไม่โคตรเกลียดเลยอะอาหารหมดอะ เฮ้ยเฮ้ยทิ้งของดีได้ยังไง มันเป็นของลับประจำแมปของเขา เอาอาหารไม่มีเลยแหละ มีเนื้ออยู่ ขอเนื้อก่อนแล้วกันนะเจ้าพวกวัวพวกแกะนี่ไงเนื้อแกะเนื้อแกะ เวอร์ชันนี้มีเนื้อแกะแล้ว อันนี้อะไรแรงกว่ากัน5เท่ากัน แต่ไม่เข้าใจทำไมกระต่ายมันตัวใหญ่จัง ทั้งที่กระต่ายเวอร์ชันใหม่ๆมันตัวนิดเดียวแล้วตียากที่สุดในเกมนะมั้ง โอเค ได้เนื้อมาอย่างละ5ได้มา5ชิ้น อยากได้เนื้อวัวอยากได้หมูมากกว่าหมูเนื้อหมู น่าจะให้เยอะสุดแล้วมั้ง หมูมานี่เร็วหมู โอ้ยจะตาย ร้อยได้มันอันเดียว ไปเผาก่อนละกัน เผาเนื้อหมูเผาเนื้อวัว เผาเนื้อทุกอย่างที่มีนะตอนนี้ เผา ถ่าน แยก ฮึบ ฮึบ แล้วปุ๊บเราก็ ทำชุดเกาะ อย่างเงี้ย เรียบร้อยได้ชุดเกาะแล้ว มา เดี๋ยวย่างเนื้อก่อน รอเนื้อเสร็จก่อน ฮึบ โอเค เสร็จปุ๊บเราจะไปฟาร์มแบลส ขวานจะพอไหมวะ รอเนื้อก่อนแล้วกัน อ๋อไม่ต้องรอแล้วปะ ลุย ลุยเดียวลุยเลยลุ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 ย มานี่เลยนะ เอ้ย ลงไป เฮ้ย โอเคซอมบี้ หวัดดี บายบาย โอเคโอเคถึงแล้วถึงแล้วเราก็มาฆ่า Blaze Rod เพื่อเอา Blaze Rod ฆ่าเบสเพื่อเอา Blaze Rod เรียกอะไรช่างแม่งเหอะทั้งคู่ทั้ง Blaze ทั้งแบดเอ้ยอะไรก็ไม่รู้ ได้ยินเสียง ด้านขวา นี่ไง drop หน่อยลูก drop หน่อย drop หน่อย ได้แล้วได้แล้วกลับกลับกลับ เตรียมตัวตั้งนานใช้แค่เนี้ย มีตัวอะไรมา โอ้เต็มเลย ลบลบลบมันยิงไม่แม่นหรอก มันไม่มีวันยิงโดนเราหรอก ไปฮะ กลับบ้านมาแค่นี้ น่าจะมี Ender Pearl ตั้งแต่เล่นมายังไม่เจอ Enderman เลยนะ นี่อะไรอะไรมายืน spin มายืน spin อะไร โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนไม่รู้จะลงมาเล่ไม่รู้จะลงมาทำไม ไม่รู้จะคราฟเกาะทำไมเกาะยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยเลือดยังไม่ลดเลยเกาะ แล้วเราก็มาคราฟทั้งหมด อันเดียวพอหรือเปล่าวะ อ๋อไม่ได้สองอัน ครับไอ้นี่ยังไงนะแอปเปิลทองครับแอปเปิลทองก่อน ครับแอปเปิลทองวันนี้น่าจะผ่านแล้ว โอเคได้แอปเปิลทองเก็บไว้ Diamond ทองอันนี้เดี๋ยวเรานี่เราต้องมีของทั้งหมดกี่อย่าง สมุด เราต้องใช้ Anvil Cook Salmon Pumpkin Pie Golden Apple Black Sand Gas อันนี้คืออะไรไม่รู้น่าจะเป็นตาแมงมุม แต่ผมพอรู้วิธี craft อยู่ แล้วก็ Comparator แล้วก็ Fire Charge ทำไอ้นี่ก่อนแมงมุม ทำอย่างนี้มั้ง ใช่ นี่ไง มันคือตัวเนี้ย ไม่รู้มันเอา น่าจะเอาปรุงยา แล้วก็ทำ Fire Charge อย่างนี้หรือเปล่า เฮ้บแล้วก็ นี่ไง fire charge เรียบร้อย แล้วก็ Anvil เก็บของที่ไม่จำเป็นก่อน Anvil ไม่มีเหล็ก Anvil วันนี้เร็ววันนี้เร็ว แล้วก็ นี่ทำพาย พายทำยังไง ขาดอะไร ไข่ ได้ด้วย เสร็จปุ๊บก็เก็บแล้วก็อันนี้ไม่เกี่ยว1 2 3 4 5 6ขาดอะไร1 2 3 1 2 3 4 5 6 6ขาด comparator ไอ ปลาย่างเราส่งไปแล้วถ้าจะไม่ผิด Comparator ที่มันมี3อันใช่ไหม อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าผมเอามาจากไหนผมไปขุดมา มันมีเต็มเลยในนั่นอะ ในห้องลับข้างล่าง stick เฮ้บ แล้วก็นี่ เอามา craft เป็นอย่างนี้หรือเปล่า แล้ว craft ยังไง อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เหรอ ขอเช็ควิธี craft สักครู่นะฮะ โอเคไปเช็คมาแล้วเราต้องทำนี้ครับเราต้องทำเป็น stone ไอ้ไก่ไอ้กระต่ายตัวนี้มันสวยจังเลย ถ้าจะไม่ผิดมันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นกระต่าย killer แต่ตัวนี้มันน่ารักอะตาแดงด้วยเป็นเผือกกระต่ายเผือก ทำอะไรดีอะ นี่ survival guide ต้องรอหินเผาก่อนครับ หินเผาเร็วๆโอเคได้แล้ว เสร็จปุ๊บแล้วก็ครับแล้วเราก็จะผ่านแมปนี้กันแล้วครับคุณผู้ชม เราจะผ่านแมปนี้กันแล้ว โอ้นี่ไง Redstone Comparator เราต้องเก็บของให้หมดก่อน เอา Comparator มาไว้นี่เดี๋ยวครับกล่องเพิ่มก่อนฮะ เพราะว่าของถ้าเราอยากกลับมาที่นี่มันก็หายไปหมดเลย เฮ้ยทำไมวางไม่ได้วะ เก็บของให้ทิ้งให้หมดทิ้งให้หมด เดี๋ยวของหายเผื่อนานๆเผื่อเราจะคิดถึงแล้วกลับมาอีกรอบนึง โอเคเก็บของเก็บของเก็บได้แค่นี้เองเหรอ เอาไม้มาเพิ่ม ไม้หมด อยู่นี่ เฮ้บ อย่างนี้อย่างนี้ ฟึบ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วโอเค เอาของไปใส่ให้หมด เฮ้ยอ๋อตกใจหมด creeper โอเคโอเควันนี้ผ่าน 100% นี่ไงโยน ผ่านไหม หน้าแอปเปิลทอง correct นี่ไง Spider Eye correct ไฟชาร์จไฟชาร์จ อะไรสักอย่างหนึ่งอะ แล้วก็ Pumpkin Pie Pumpkin Pie collect Anvil Anvil correct Comparator เรียบร้อยผ่าน ผ่านไหม เหลืออะไรอ่ะ2 3 4 5ปลาย่างเรายังไม่ได้ใส่หรอ เอ๊มันจะโป๊ะขนาดนั้นเลยเหรอ ปลาย่างยังไม่ได้ใส่จริงเหรอ ใส่ไปแล้วนะ หรือว่าผมลืมว่าไม่ได้อ่านมา3 อาทิตย์เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9เมื่อกี้ใส่นี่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  ใส่นี่ใส่นี่เอ๊ะเอ็นวิวใส่ไปยัง ใส่ไปแล้ว แล้วผมลืมจริงๆวะ ว่าเราไม่ได้ใส่ปลาย่าง มันเป็นแซลมอนด้วยนะ แล้วยังไงอะ แล้วผ่านยังไงอะ เดี๋ยวนะ เหมือนผมจะนึกขึ้นได้ว่าผมลืมใส่ไอ้นี่ ใช่ไหม นั่นไง จริงๆด้วย ผมลืมใส่กระจกสีดำ โอเคไม่ได้กลับมาห้องนี้สักนานเลย มาใส่ขนแกะสีน้ำตาล แค่นั้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย โอเค คลิปนี้ก็น่าจะสั้นแหละ แต่มันต่อจากคลิปที่แล้วมา3 อาทิตย์แล้วนะ โอเค โอเคครับ งั้นคลิปนี้ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Minecraft ใน Map Diversity ภาคที่ 2 ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ